เอานะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมไวฮันเตอร์กันนั่นเองนะฮะ วันอยู่ในเกม Far Cry สี่ part ที่ แปด กันนั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองทำภารกิจดูนั่นเองนะ โอเคนะ part แปด ผมเองก็ยังไม่ไม่รู้นะฮะว่าต้องไปทำที่ไหนบ้าง เพราะว่าตัวอะไรมันเยอะมากเลยครับ
Amita.
Ajay,
เฮ้ยอมิตา อาเจโร
Longinus said this was from you.
จินัสบอกว่า
Thank you.
Thanks, brother.
ไอ้สิ่งนี้มันมาจากนาย ขอบคุณมากนะขอบคุณใจ
He also said the opium at the old tea factory was ready to ship.
มากนะเพื่อน โอ้โห
We need to wipe that poison out.
to with the that poison out
Wipe it out? Are you joking? We need to secure that shipment and those fields.
ตึง
Amita, we talked about this. Turning Kyrat into a drug state is not the answer.
Sabal, we have no natural resources.
สบา
What happens when we're free?
สบา
The mines have been stripped, the fields have been ruined for years.
บาวบาว
So we liberate our people, then what?
It's not our way. It never was. You do this, you're no better than Pagan. It's morally bankrupt.
Better than being literally bankrupt.
แล้วมันก็เถียงกัน จากนั้นก็จะเกิดการเลือกเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะ Choose Meta and หรือ Sabal เพื่อที่จะทำภารกิจกันนั่นเองนะ เฮ้ย จะรู้สึกจะมีปืนให้แลก พี เอ เค มี โอ้ย ปืนกล เอาเปลี่ยนเป็นอะไรดี ผมว่าปืนนี้มันก็เล็งได้ดีอยู่ โอ้ First Aid เก็บเราได้ตังค์ด้วย มีกรอด้วยครับ Take the ammo โอเคครับ รอบนี้เรามาทำภารกิจของอมิตากันดีกว่า เออเอาเป็นว่าผมเลือกของซาบ้าไปเลยกันนะ ผมจะเลือกซาบ้าล้วนๆเลยนะฮะ ไม่ว่าภารกิจจะยากขนาดเย็นขนาดไหนก็ตามนะฮะ โอเค มี shotgun ระเบิดครบเซต เอาละ ซาบ้า purpose เอาละนะ
I'm in.
เออ ฉันมานี่เนอะ แล้วก็มาจองตา โอ้โห
It's good to have you with us, brother.
มันดีบ้างที่ มีนายอยู่กับเรานะ
Mohan didn't start the Golden Path. He peddled drugs.
พี่ชาย โมฮันไม่ได้เป็นคนเริ่มโกลเด้นแพท
Amita, she's... she's lost.
อมิต้า เธอเสีย
Get to the old tea factory and burn it down.
ไป ที่เรือโรงงานโรงงานชาเก่าโรงโรงงานผลิตน้ำชาเก่า โอเค absorb absorb then โอเค ใส่กระสุนเข้าไป จากนั้นก็เดินออกครับ ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้อะไร เหมือนเห็น flamethrower flamethrower โอ้โห เดี๋ยว ท่าทางจะโชว์หน้าดู แต่บังเอิญบังเอิญเรามีใส่ปืนได้แค่สี่อัน ไอ้เย็ดแม่ ไปไกลขนาดไหนเนี่ย จะออกไปแต่ขอบฟ้า
Grab an incendiary. You'll need it.
โอเค มองจากระยะนี้ ได้แล้ว ได้เป้าหมายแล้ว จากนั้นก็ ผม อุ้ย
Haramzada, watch it!
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นรถไปแล้วกันนะ ผมจะไม่ fast travel ไปนะฮะ เพราะว่า fast travel แล้วตอนนั้นภารกิจของ เอ้า เย็ดแม่ม อือไอสัตว์ เอาละ โอเค ไม่เป็นไร เราไม่ต้องทำมันก็ได้ฮะ ไอพวกอีเวนต์พวกนี้ เดี๋ยวเราจะไปอันนั้น ไปทำภารกิจก่อนดีกว่าครับ อุ้ย แมน
Well done. Now we just need to get this truck to the right spot. I'll mark the delivery location on your map.
เหี้ยไปซะกูจะไปทำภารกิจกูไม่ส่งรถให้มึง โอเค เราจะไป ตามเส้นทางนี้เนาะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ เนี่ยโอเค cut ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะ lag นะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เที่ยวบินที่คีราที่สิบเอ็ด พาท่านถึงโรงงานน้ำชาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะที่เลือกสายการบินไวฮันเตอร์นะคะ ทุยไม่ใช่แล้วนะ โอเค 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 คือมันจะมีปัญหานิดหน่อยเวลาผมออกจากเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ย แม่งชอบปั่นหัวกูเนี่ย ปั่นหัวเสร็จปุ๊บผมก็ตายนะฮะ โอเค จอดฮอไว้ตรงนี้ destroy the drug farm ฮือ อ้าว มันสิแตกต่างอีหยังกับไอ้บักนั่นล่ะ มันจะ มันก็ไม่ต่างเลยกับเผา เผาไร่อันนั้นเลยนะฮะ โอเค โห เผาซะเยอะด้วย อือหือ เกินก็ต้อง mark ก่อนครับ mark target โอเค เจอสอง นี่อีกสาม ได้งานบู๊แหลกอีกแล้วครับตอนนี้ ต้องเก็บตัวสไนก่อนสินะ ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวเลย ติดสโคปมา โอเค ลาก่อยนะ sniper
I reached the spot.
ฉันถึงแล้ว
I had to replace the solenoid valve.
เผามันให้หมด อย่าให้เหลือ
Smell his fortune going up in smoke all the way from his palace.
โอ้เดี๋ยวมันจะมาละ โอ้ยโอ้ยเย็ดแม่ หันไป โอ้ยเฮีย อะไรใครเห็น ไอสัตว์ยะยะยะ
I'm going to kill you!
ยะยะยะ ยา โอเค ยา อื้อหือมากันเต็มเลยตอนนี้ วิ่งละ ไอสัตว์ ยา
Spread out and start looking.
อย่านะ อย่านะ แม่งหมามาเลยพอจัดการทีเนี่ย
Watch yourself. There could be multiple enemies.
โอ้มัน สลิงมาครับตอนนี้
Stay low.
เจ็ดแม่มากันเต็มเลย
Get in here. There's nothing here.
เอาแล้วนะ บึ้ม
Find the source of the danger and eliminate it.
อย่า
Look for anything out of the ordinary. Stay low.
ดูเหมือนว่าจะมีตัวอื่นที่เรายังแท็กไม่สำเร็จนะ
Find out if there's something there. Watch yourself. There could be multiple enemies.
โอ้ย ใช้ไม่ได้ผล ผมต้องไปทำแหล่งไฟก่อนใช่ไหม
Out there. Of the ordinary.
โอเค เอาก็เอาเว้ย ทำร้าย
I know you're still out there.
วันนี้จะเผายังไงล่ะคราวนี้ แล้วแม่งเยอะมากครับตอนนี้ มิน่าล่ะเขาถึงมีปืนกลให้ ตอนนี้กลับที่มั่นฐานที่มั่นตัวเองละ คิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่ความจริงมันไม่ใช่นะ มันเป็นฝีมือกูเอง โอ้โห เดี๋ยวเราขึ้นรถมา เลี้ยวไปจังไซละปันนี้ เออ อย่า <laughs> เอาแล้วนะ ไปแล้วนะคะ เอาแล้วนะ ถ้าเผามันต้องอันนั้นแน่เลยวะ ผมว่าสเตลเก็บไปทีละตัวน่าจะดีกว่า แล้วไม่ผมก็ช็อตอะไรตอนนี้วันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันเห็น ไปไปหันไป
Huh? I know I heard something that time.
เอานะ
Okay.
โอ้โอ้เย็ดแม่
Stay down. Hold on, hold on.
ยายะไอสัตว์ชิบหายแล้ว ยายะเอาละนะ วิ่งละตอนนี้ เขาน่าจะมี flamethrower ยา ใครเห็นกู
He was here a second ago.
พอมาน้อย ไม่มีอะไรใช่ไหม อุ้ยสัตว์ปลาผิด เสือกปลาเนื้อ
Start searching.
เอาแล้วนะ เผาแล้ว ปาโมโลทอฟเผาแล้ว โหลามเลยเว้ย เฟดเฟ่ เย็ดเข้ โอ้ย เสียงเสือ เผาเรียบร้อยไปที่หนึ่งแล้วตอนนี้ อืม
He wants to hide. No chance.
โอเค อย่าอย่าอย่าเห็น หืม โผล่มาตรงหน้าเต็มเต็มเลย อย่า โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ส่องกันเต็มเลยครับตอนนี้ ดูท่าว่าจะเล็งมาทางนี้หมดเลย
Look around! He can't have gotten far!
หืม เราวิ่งเข้ามา เตรียมยิงสวนนะเนี่ย
I don't know where he is.
Cover me!
โอ้โหแล้ว
Move out! Move faster!
เราบอกว่ากลัวลายเนี่ยนะ เจ็ดเค อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเหรอ ยา โอ้โห เล่นนะเล่นนะ เล่นนะ เล่นของหนักนะ หืม ยิงไม่โดนเลย เอาละ สงสัยต้องสไนละตอนนี้ โอเค โอ้ โอเค โผล่หัวมาเอ้าชิบหายยิงเฟล อุ้ยไอ้เหี้ยหนีอีกเออ กูจะไปยิงโดนวอลลับบันนี่ เฮดช็อตเรียบร้อย เออเฟล แถมไม่สนุกด้วยตอนนี้ไม่ได้พากตอนกลางคืนครับ โอเค โอ้โอ้โอ้กูไม่น่าลงแรงเลย ขีดอีกโดยไม่สนใจเลยว่าตัวเองหักนิ้วมือได้ โอเค เขาน่าจะมี flamethrower หน่อยนะ เอาชิบหายปลาผิดอีกเออ อุ้ยสัตว์ โอ้ภาพมัน เสือกมัวเสือกมัว double kill เลย ฮึม ฮึม เผาให้หมดเลยตอนนี้ เผาให้หมดไปแล้ว ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน โอเค เผาอีกที่หนึ่ง หมดแล้ว เอา มันก็ไม่ต้องปาโมโลทอฟก็ได้นี่หว่า fuck you เลย เอาชิบหายละ กดผิด เย่ต้องเอา snipe ใช่ไหม ยิงปกติไม่เข้าต้องเอา snipe เอาเลย เฮ้ยลืมไปตรงนี้ไม่มี Growing Dust need to burn to be destroyed ต้องเผาถึงจะทำลายได้แล้วแล้วนี่กูงงหมดแล้วเนี่ย เอาละ โอเคมีสามส่วนที่โดนทำลายแล้ว Headshot โอ้ยโอ้ยลาม Moving มึง moving out เหรอ ไปขึ้นไปด้านบนก่อนครับตอนนี้เพื่อจะมี มีกระสุน ไม่มีอะไรไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย โอ้โหเราให้กูขึ้นมาทำมะเขืออะไรโอ้ย โหพวกนี้มัน ต้องเผาใช่ไหม ชัดเจนฮะถอยออกมาหน่อย ปึ้ม ต้องออกแล้วตอนนี้ โอเค เอามันไม่เสือกไม่ออกอะ
He's mine!
โอเค
Cover my backside! I'll get you next time!
บนกันอยู่ด้านแหละครับ เดี๋ยวกูเก็บให้หมดเลยเนี่ย เอาแล้วนะเข้าชาร์จแล้วนะ
Start checking around the area. Haram Core!
มีคนเห็นแค่คนเดียว
Stop him before he hits the factory! Hold your ground!
เอาแล้วนะยิงมีการยิงเกิดขึ้นตอนนี้ อือหือ กูจะไปทางไหนละบัดทีนี้ เผาฟาร์มมันถ้ามันยุ่งยากขนาดนี้ มึงให้กูมาเผาทำมะเขือละ โอ้โอ้โอ้ ไอสัตว์ ไอเย็ดแม่เอ้ย อ๋อใช่แล้ว แล้วกูก็ต้องมายิงทางนี้สินะ ออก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  แสดงว่ามันยังมีอีกอยู่สินะไอ้พวกเนี้ย ว่าแต่กูจะเผาไอ้นี่ได้ไงล่ะ ปัจทีนี้ ไม่มีของเบอร์นะเนี่ย เกรเนตไปแทน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน เงียบไปซะ ยะ ไอสัตว์ โอ้โห อยู่แต่ไกลเลยนะฮะ โอเค โอเค ได้ละ ไม่ตายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเผาอีกตรงไหนอ๋อ มีหน้ามองไม่เห็นเย็ดแม่เอ้ย บูม เฮ้ย เจอแล้วโอ้ยเปลี่ยนปืนผิด กูต้องเปลี่ยนเป็นนี้เว้ย snipe snipe ได้แล้วโอ้ยสัตว์ร้อนร้อนร้อนหืม เผาหมดแล้ว เอานะ ไอสัตว์เงียบ มึงเงียบไป yeah เผาละ ชิบหายแล้วปืนกล โอเค mission complete แล้วหนีหนีหนี <laughs> หนีละ แสดงว่าถ้าเราจะทำภารกิจเนื้อเรื่องต่อนี้เราจะต้องมาไอ้ตรงรูปดาบใช่ไหม มันถึงจะทำต่อได้โอเค ขี่ elephant แล้วกันนะรู้สึกว่าจะมีคนขอร้องมาให้อันนั้น drag it down โอเค stay in target เรียบร้อย อือหือ โหแล้วมีการโชว์ของด้วย โอ้ยยายาขึ้นฮอละ ขึ้นฮอแล้วยา ซาเบ้าได้นำได้เป็นหัวหน้าของ Golden Path แล้ว
The fields are torched.
I wish I was there to see it burn. Your father wasn't just fighting for the people, brother. He was trying to protect the land, too.
ไอสัตว์
Our souls are tied into the soil and rock.
หืม
That's what Amita doesn't understand.
ยา นี่เนี่ย ยัง ยังไม่เลิก โอเคต้องรีบออกจากที่นี่ครับว่าแต่ฮอกูอยู่ไหนเนี่ย กูจำได้ว่ากูจอดฮอไว้อยู่นะ อืม ไม่มีก็ไม่เป็นไร หยุด โอ้โหเกือบแล้วนะไม่เป็นไรครับสำหรับ part นี้นะก็จบไปเพียงแค่นี้นะฮะก็ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะฮะก็ part นี้ก็เป็น part ที่อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าแค่ตอนกลางคืนนะก็เงียบนะแต่ว่าเราก็ได้มาตั้ง ป๋องหนึ่งเลยนะ เย็ดเค เผาถ่านแล้วตอนนี้ ยะ ยายา ไอหมูอ้วนอย่าหนี กระสุนเหลือน้อยเลยตอนนี้ โอเค ป่ะกลับบ้านเฮา